เฮ้ยไอ้อ้วนเปิดจอด้วยดิ
ดูในไหนอะเพื่อน
เบ็ด
ดิสเหรอ
อืม
โหคนดูลำไฟฟ้าเต็มเลยว่ะ อ่ะดูดิเพื่อนดูได้ปะ
อืม
คืนนี้ไม่มีเธออ่ะ
กูว่าแล้วกูแชร์จอปุ๊บแม่ง stream กูหมุนเลย
ใช่เหรอ
เออไว้ก่อนเลย กูแชร์จอทีไร stream กูหมุนเลยคนดูลำไฟฟ้าเต็มเลยอะทำไมวะ มึงดู stream กูได้ไหมล่ะเล่น
ได้
คนดูลำไฟฟ้าเต็มเลยเว้ยทำไมวะ โอ้โหเหี้ย
เพียงหนึ่งเดียว
แล้วมันต้องเปิดเสียงยังไงอะ
อะไรวะเพื่อน ไอ้ละมึงเป็นเป็นตัวปลูกปั่นปะเนี่ยทำให้คนดูลำไฟฟ้าเนี่ย
คือเฮียกูจะไปพูดทำไมอะ
โอ้โห กูรู้อนาคตอะ กูจัดคาคาพูดไหมอ่ะ
คนดูลำไฟฟ้าตึมเลย โอ้โห ที่ผม <coughs> ที่ผมนั่งอ่านนะส่วนมากจะเป็นติ่งโอเคทั้งนั้น ที่มาลำแก๊งอื่นๆเขาไม่มานั่งลำโอ้โห ทำไมไอ้นี่ถึงเจาะจงว่าเป็นเราอะ
ครับพี่เก่งที่สุดแล้วครับพี่
เอ้ยเดี๋ยวค่อยตีดึกๆดีกว่าไปแข่งแล้ว
ฮะ
สู้ๆนะเพื่อน
ไม่ได้ไปแข่งอะไรวะลุงเล่น
<coughs> คัสซีเกม
เพราะสี่เกม
ทำไมวะ
ดึกๆแล้วกัน
โอเคเพื่อน
มึงมันมีค่าแค่กับฝูงอวยกันในกลุ่มที่มึงสิงแล้วก็สูงโยนข้าวเหนียวให้ไปอย่าเพิ่งหิวแล้วก็หุงใน fuck all y'all กูก็บอกมึงไปหมด ใครเป็นปลาหีหรือกบฏทำตัวเฮี้ยวแล้วก็เสี่ยวเป็นขนบถอดกางเกงโชว์กระเจียวถ้าเป็นเฟี้ยวเป็นตลกเย็ดแม่โททุยลูกกุยลูกอีดอกถ้าเป็นมาเก่าถ้าเป็นเก่าในระบอบคิดจะเสี่ยวมึงก็เสี่ยวให้ตลอดถ้าเป็นเท่มันไม่ทัน
บอลผู้ใหญ่ใจดีจัดหนึ่งหนึ่งไม้ทีกูอยากจะเห็นจริงๆว่าใครของจริง ฮ่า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  แซะกันเป็นกุ้ยเลยคนดูแต่ละฝ่ายทั้งทั้งที่ตัวผู้เล่นทั้งสองคนไม่ได้มีปัญหาอะไรกันอันนี้จริงนะ
เออ
เอออันนี้จริงนะ
ถอดกางเกงโชว์กระเจียวถ้าเป็นเฟี้ยวเป็นตลกเย็ดแม่โททุยลูกกุยลูกอีดอกถ้าเป็นมาเก่าถ้าเป็นเก่าในระบอบคิดจะเสี่ยวมึงก็เสี่ยวให้ตลอดถ้าเป็นเท่มันไม่ทันควรจะจำไปประกอบเปรียบกูเป็นต้นไม่ใช่ติ่งแผ่และเป็นก้านแล้วก็กิ่งทำเป็นรู้สรรพสิ่งทั้งที่แสงในตัวมึงยัง
ใครเฟซกับใครวะ
ไม่มีใครมีปัญหาใครทั้งสอง
น้อยร้อยทั้งร้อยเป็นได้แค่
ไอ้ฟากับไอ้เวทก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะ
ฝ่าย
มึงมันมีค่าแค่กับฝูงอวยกันในกลุ่มที่มึงสิงแล้วก็สูงโยนข้าวเหนียวให้ไปอย่าเพิ่งหิวแล้วก็หุงใน fuck all y'all กูก็บอกมึงไปหมด ใครเป็นปลาหีหรือกบฏทำตัวเฮี้ยวแล้วก็เสี่ยวเป็นขนบถอดกางเกงโชว์กระเจียวถ้าเป็นเฟี้ยวเป็นตลกเย็ดแม่โททุยลูกกุยลูกอีดอกถ้าเป็นมาเก่าถ้าเป็นเก่าในระบอบคิดจะเสี่ยวมึงก็เสี่ยวให้ตลอดถ้าเป็นเท่มันไม่ทันควรจะจำไปประกอบ
มีแต่คนดูอ่ะชอบเอาไปทะเลาะกัน
บางทีก็งงคนเล่นจริงๆทั้งสองฝั่ง
เปรียบ ทำเป็นรู้สรรพ
ไม่เคยพูดถึงกัน
น้อยร้อยทั้งร้อยเป็นได้แค่ห้อยแล้วก็หิน
ด้วยซ้ำ ลำรายการ
มึงมันมีค่าแค่กับฝูงอวยกันในกลุ่มที่มึงสิงแล้วก็สูงโยนข้าวเหนียวให้ไปอย่าเพิ่งหิวแล้วก็
อันนี้เสียงเสียงโดเนท บอกเลยนะ
เอายอกูบอกมึงไปหมด
เวท เล่นมาก่อนพวก
ใครเป็นปลาหีหรือกบฏทำตัวเฮี้ยวแล้วก็เสี่ยวเป็นขนบถอดกางเกงโชว์กระเจียวถ้าเป็นเฟี้ยวเป็นตลกเย็ดแม่โททุยลูกกุยลูกอีดอกถ้าเป็นมาเก่าถ้าเป็นเก่าในระบอบคิดจะเสี่ยวมึงก็เสี่ยวให้ตลอดถ้าเป็นเท่มันไม่ทันควรจะจำไปประกอบเปรียบกูเป็นต้นไม่ใช่ติ่งแผ่และเป็นก้านแล้วก็กิ่งทำเป็นรู้สรรพสิ่งทั้งที่แสงในตัวมึงยังน้อยร้อยทั้งร้อยเป็นได้แค่ห้อยแล้วก็หินโถทุย
ที่บะพวกบางตัวเล่นซีเอ็มดีอีก ร้องซีเอ็มดี เล่นมาก่อน ซีเอ็มดีอีก นี่
มึงมันมีค่าแค่กับฝูงอวยกันในกลุ่มที่มึงสิงแล้วก็สูงโยนข้าวเหนียวให้ไปอย่าเพิ่งหิวแล้วก็หุงใน fuck all y'all กูก็บอกมึงไปหมด
คนดู
ใครเป็นปลาหีหรือกบฏทำตัวเฮี้ยวแล้วก็เสี่ยวเป็นขนบถอดกางเกงโชว์กระเจียวถ้าเป็นเฟี้ยวเป็นตลกเย็ดแม่โททุยลูกกุยลูกอีดอกถ้าเป็นมาเก่าถ้าเป็นเก่าในระบอบคิดจะเสี่ยวมึงก็เสี่ยวให้ตลอดถ้าเป็นเท่มันไม่ทันควรจะจำไปประกอบเปรียบกูเป็นต้นไม่ใช่ติ่งแผ่และเป็นก้านแล้วก็กิ่งทำเป็น
สามร้อยพร้อมลิงก์โด คนละชั้นกันไป ฟาไม้ ซีเอ็มดี รู้รู้กันอยู่ อยู่เยื่อง คนละชั้นนั่น
บอกบอก
เชี่ย
รู้สรรพสิ่งทั้งที่แสงในตัวมึงยังน้อยร้อยทั้งร้อยเป็นได้แค่ห้อยแล้วก็หินโถทุย
บอกบอก
มึงมันมีค่าแค่กับฝูงอวยกันในกลุ่มที่มึงสิงแล้วก็สูงโยนข้าวเหนียวให้ไปอย่าเพิ่งหิวแล้วก็หุงใน
ไอเวทเล่นเกมมีบ้านมีรถ
fuck all y'all กูก็บอกมึงไปหมด
ส่วน ไอฟาขอเงินคนดูไปวันวัน
ใครเป็นปลาหีหรือกบฏทำตัวเฮี้ยวแล้วก็เสี่ยวเป็นขนบถอดกางเกงโชว์กระเจียวถ้าเป็นเฟี้ยวเป็นตลกเย็ดแม่โททุยลูกกุยลูกอีดอกถ้าเป็นมาเก่าถ้าเป็นเก่าในระบอบคิดจะเสี่ยวมึงก็เสี่ยวให้ตลอดถ้าเป็นเท่มันไม่ทันควรจะจำไปประกอบเปรียบกูเป็นต้นไม่ใช่ติ่งแผ่และเป็นก้านแล้วก็กิ่งทำเป็นรู้สรรพสิ่งทั้งที่แสงใน
วันนี้ผมสเตฟามา stream นะครับ มีใครให้เงินอีกไหม จะต่อเวลา พร้อมลิงก์โด ทำไมวะทำไมต้องลำกันวะ มันก็เก่งกันทั้งคู่นั่นแหละ
หนักแล้ว หนักแล้ว
ไอเวทก็เก่งไอฟ้าก็เก่งมันก็เก่งกันทั้งคู่มึงจะหาที่หนึ่งไปทำไมวะทำไมวะใครเป็นที่หนึ่งไหมใน FiveM คือมึงได้เงินล้านเหรอหรืออะไร หรืออะไรกันวะกูไม่เข้าใจว่ะ ก็เก่งกันคนละแบบทำไมอะ เวทก็เก่งฟ้าก็เก่ง ไปนั่งเปรียบเทียบกันทำไมอะว่าคนเม้นเถียงกันอะ <laughs> บูทลมไม่เป็นอะไอ้เหี้ย นู่นน่ะนั่งนู่นน่ะแตะ
คอมไม่มีคอมไม่มี
เออ กูงงเป็นอะไรกันไปหมด
โคตรเข้าเส้นเล่นเข้าเนื้ออันนี้ดูเข้าเส้นเล่นเข้าเนื้อ ดูเข้าเส้นเม้นเข้าเนื้อ
พอน้องกูกลับมาเล่นมีอาการทันทีเลยเว้ยติ่งมะเร็ง FiveM ติ่งแมวเลื้อนมันต้องการอะไรจากสังคังเอ้ยสังคมอะไรวะ คือเราคือคนดูเราไปนี่เหรอ คน คนดูคนดูเราไปนี่เหรอไปเปรียบเทียบเหรอวะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
ผมเก็บไปเสียนี่อะไรวะ อะไรอะ อะไร เออไอ้ห่าเนี่ย ลืมมันไปเถอะ แต่ก่อนเคยเล่นดีแค่ไหนอะ
แต่ก่อนเล่นดีแค่ไหน
เราสามารถชื่นชมคนคนหนึ่งได้โดยไม่จำเป็นต้องกดใครให้ต่ำลงไม่มีใครชอบการโดนเปรียบเทียบหรอกนะอันนี้จริงนะ
ว่าปล่อยไปเถอะบ๊อบ เม้นมันทะเลาะกันเองคนเล่นมันไม่ได้มีอะไร
เออคนเล่นไม่เห็นมีอะไรเลยวะ
โคตรเด๋ออะ
เด๋อด่าเดียงดองอ่ะเด๋อเดียงดังไงเฮียเคยฟังปะ
เด๋อเด้งเด๋อเด๋อเด้งเด๋อเด๋อเด้งเด๋อเด้งเด๋อเด้งเด๋อ
โอ้ยกระเป๋าร่วง กูเห็นแต่ไอ้ทหารมาลำ ไอ้ทหารนั้นตัวเอ๋อเลยมึงอย่าไปสนใจกูบอกให้ ไอ้ทหารนั้นตัวแบบตัวเอ๋อที่สุดละถ้าถ้า
กูเห็นกูเห็นในในในแชทที่กูไปทำหมุนหมุนใส่อาเฉินน่ะมันก็มาลำกูในแชทนั้นน่ะ TikTok
ก็คืออะไรถ้าเป็น lk อ่ะไอเนี่ยมาตลอดไอ้ทหารอ่ะไอ้ทหารหน่วยรบพิเศษอ่ะ
เดี๋ยวส่งไอ้เคสไปเคลียร์เลย
เออไอ้นั่นเอ๋อสุดละถ้าในมุมกูนะคือถ้าเป็นแบบ แบบเป็นคนดูที่มาเม้นลำอ่ะไอตัวเนี้ยตัวอ้องสุด ตัวฮา หน่วยรบพิเศษกับข้าวผู้ผู้พันอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ย มันเก่งกันทั้งคู่แหละนะ
นั่งดูชิวๆดีกว่า
สนใจไหมวะเฮียทะเลาะกันได้อะไรขึ้นมา
กูมีคุชอยู่ใน backwoods smoking พิษไทยต่างประเทศขนาดที่มึงยังแซะกู
มันเอ๋อเว้ยคนลำอ่ะ
คนในแก๊งมีแต่ tattoo พี่พ้องน้องเพื่อนนั้นอยู่ behind my back กู
เก่งก็เก่งทั้งหมดมีผลงานก็มีทั้งคู่
ที่มึงเห็นนะไม่ใช่แค่
เก่งหมดแหละไม้ไม่ว่าจะเป็นไอฟา
ไอ้ละ
ไอฟอส
ไอ้ละ
ไอเวทไอฟองไอละไอบ๊อบไอหลอดไอไอเล่นเนี่ย
ไอ้ละ ไอ้เทล
ไอพวกไม้ต้นๆของเซิร์ฟ FiveM ตอนนี้ก็มีประมาณนี้แหละ มึงจะไปนั่งลำกันทำไมวะ ถูกไหมล่ะ ไอ้เหี้ย
มึงคิดยังไงกับเมนพวกบอละบ๊อบละไว้ก่อนวะไอ้บ๊อบ
คือพวกเนี้ยคือเราอะ เราอะรู้อยู่แล้วในวงการเดิมพันเขารู้อยู่แล้วว่าเราอะเราอะโหดแค่ไหน
เรา เออเรารู้อยู่เรารู้อยู่แล้ว
เราอะรู้อยู่แล้วแต่แค่เวลา
วงการเพลงไทยทำยังไงให้มันฮิตฮิตอ่ะ
แต่แค่เวลา stream เราต้องทำคอนเทนต์เพื่อสร้างสรรค์ความความสนุกจะไปโหดอย่าง
ถ้าเราไม่ทำเขาเขาจะมีอะไรล้อเราปะเอาลองถามดิ
กูไม่อยากกูไม่อยากจะเป็นอ่ะผมพูดตรงนะคือด้วยฝีมือพวกผมอ่ะมันไปไปถึงขั้นนั้นแล้วแต่
อ่า อ่าฮะ
ผมไม่อยากจะมานั่งเป็นแบบพวกสตรีมเมอร์ที่มานั่ง stream แล้วแบบ
ต้องโชว์เก่ง
เออต้องโชว์เก่งอ่ะผมไม่ชอบผมเป็นคนตลกผมเป็นคนสนุก
สวยวะ
เออผมไม่อยากไอ้นี่ผมไม่อยากมานั่งแบบไอ้เหี้ยต้องคีปลุกเป็นคนคูลคนเก่งฮะ
บ๊อบบ๊อบแต่เริ่มละไอ้ละมันได้แต่ไอ้บ๊อบไปไกลๆเอามึงคิดยังไง
ก็ไม่ได้สนใจเพราะรู้รู้อยู่แล้วมึงก็รู้ว่าตอนนี้กูเป็นไงอ่ะมึงก็รู้
เรารู้อยู่แล้วเรา รู้รู้รู้บ๊อบรู้กูรู้กูรู้ดีเลยแหละเพราะกูอยู่กับมึงตลอด
มึงก็รู้ เออมึงก็รู้กูต้องไปนั่งสนใจคนที่ไม่ไม่ไม่ได้รู้หรอวะเขาไม่รู้เว้ยเขาไม่ผิดเขาจะพิมพ์อะไรก็ได้
เออว่ะ ไม่ชอบหรือไม่เป็น
อ่ะมึงก็รู้อยู่ไอ้ละ
กูว่า กูรู้อยู่แล้วกูรู้อยู่แล้วอ่ะกูรู้อยู่แล้วกูรู้อยู่แล้ว
มันก็รู้อยู่ คือคนเราไม่จำเป็นต้องอวดหรอกอ่ะอย่างกูอ่ะตอนนี้กูอาจจะมีบ้านหลังละร้อยล้านก็ได้นะแต่กูไม่ได้อวดเนี่ย อ่ะใครจะไปรู้อ่ะ
เออ
คือมันไม่จำเป็นต้องอวดเนี่ย
ในในในระยะเวลาที่คุณดูนั่งขำเนี่ยเนาะ
เออผมอาจจะนั่งแข็งอยู่ก็ได้ใครไปรู้อ่ะถ้าผมไม่พูดสักอย่างอ่ะอ่ะ
<laughs> ในระยะเวลาที่คุณดูนั่งแท็ก TikTok เนี่ย
เออ คือมันไม่จำเป็นเว้ยที่กูจะต้องมานั่งแบบไอ้เหี้ยคนดูครับตอนนี้ผมโหดมากเลยนะครับดูดูนะครับเนี่ยคือกูไม่จำเป็นไงกูเป็นคนตลกกูเป็นคนสนุก กูไม่ได้อยากคลิปลกไอ้คลิปลกคลิปลกเหี้ยคลิปลุกโหดเป็นคนเท่
คลิปลุกคลิปลุกคลิปลุก
กูไม่ชอบชอบอย่างนั้น เออ ไอ้ล่ามันก็รู้มันเล่นหนึ่งหนึ่งกับผมทุกวันอะตอนที่ผมไม่ stream ผมก็เล่นกันทุกวันทุกคืนอะ
รู้บ๊อบ ก็เล่นกันบ่อย ช่วงก่อนนอนอ่ะก่อนนอนวันละสิบยี่สิบวินเล่นแบบไป
เออ เออ มึงก็รู้ว่าสมัยตอนนี้แบบตอนก่อนก่อนกูอัพคอมกับหลังตอนกูอัพคอมอ่ะ
รู้บ๊อบ ก็เปลี่ยนอ่ะก็ต่างอ่ะ
เออเปลี่ยนเปลี่ยนแค่ไหนอะ
ก็ความต่างของออร์แกนิก
ถ้ากูไม่เจ๋งจริงอ่ะ กูนำสเต็ปตีน้อยไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย ไอ้เจมไอ้เจมไอ้เจม
ไม่ทำได้ไง
ขอไอ้เจมอยู่วะ อ้าว อ้าว โหมันบอกเปลี่ยนแค่นี้เว้ยละไม่เป็นไรเว้ย ไม่เป็นไรเลย
บ๊อบบี้คนเดียวที่รู้จักบอสและอยู่
เรา
เนี่ยเนี่ย
กับบอสและเป็นคนสนิทของบอสนะครับ
เนี่ย คือ บางอย่างอ่ะเราไม่จำเป็นต้องพูดเองเพราะเพื่อนๆพูดแทนเราหมดแล้วเว้ยอ่ะมึงฟังเลย
บ๊อบบี้คนเดียว
ไหนวะ
ที่รู้จักบอสและอยู่กับบอสและเป็นคนสนิทของบอสนะครับคนเดียวตอนแรก
อ่ะ ถ้าไม่มีกูมันจะมีไหมแก๊งเนี่ย ไม่มีหรอก
บ๊อบบี้คนเดียว
รออะไรอ่ะ
ฮะ
ก็ก็รันกันมาตั้งนานมึงก็รู้ใคร
เข้ามาหาพวกอีบ้าพวกพี่บอสพี่ระ
กูเอาแค่
<laughs> ว่าเราจะโดนลำภายในบ้าน
โดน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 อย่างเงี้ยแหละ
อีบ้าพวกพี่บอสพี่ระ
หาลำอะไรสัวจัด
ร้านกันมาตั้งนานมึงก็รู้กูเอาแค่
โดนรถจน
เป็นไรหลบได้ มันเหี้ย
เนี่ยเราทำให้โดนลำเองหรือเปล่าวะ
เออหรือว่าเป็นเพราะตัวเราเองวะบางทีเราต้องมองกลับมาเยอะ
มินิโม
นี่ เอาแล้วมึงจะชงมาหาเฮียเลยอ่ะ กลัวขนตูดบ้าจี้ไอ้เฮีย เอ้า ไอ้เฮียเอ้ย
King S T E P H A by Mikiles Donate มา
โอ้โหใครโดนเนี่ยอะไรอ่ะ
โอ้โห
สิบห้า บาท
โอ้ยขอบคุณครับเอ้ยเช็คชื่อกันหน่อยนะครับคนดูครับ
มันรองน้องฟ้ากูเล่น
มา
เฮ้ย
ซีเอ็ม
แล้ว
ดี แต่ก็ยังได้แข่งรายการใหญ่ๆมาโดยตลอดคนดูเวทจริงๆ
เฮ้ย พอแล้วครับ
มันไม่มานั่งเซตหรอก
ใช่ครับ
มีแต่พวกขี้แพ้ ที่แพ้เราในออลสตาร์เช่น
โอ้โห
แก๊ง J แก๊ง S แก๊ง
โอ้โห โอ้โห
S รวมถึงเก๊งดีที่โดนตบคาสคริปต์บ้านตัวเอง
โอ้โห โอ้โห โอ้ยใจเย็นๆครับคือปล่อยไปเถอะครับผมจะแนะนำอย่างนี้ขอบคุณขอบคุณคนขอบคุณที่โดเนทมานะครับสิบห้าบาทนะครับแต่ว่าเราปล่อยไปเถอะครับ คือน้องฟ้าหรือว่าน้องเวทอ่ะเขาไม่เห็นมานั่งเถียงกันเลย มึงเคยเห็นไหมล่ะ
เออเขาทะเลาะกันในเกมแล้วว่าไปอย่าง
เออมึงเคยเห็นไอ้ฟ้าไอ้เวทมานั่งยืนยืนยืนต่อหน้ากันแล้วบอกกูเก่งกว่ามึงไอ้เวทบอกอะไรกูเก่งกว่ามึงไอ้ฟ้าบอกอะไรมึงลองกูไหมล่ะตอนมีไหมมันไม่มี มี
กูจะเกิดวันนี้กูจะเกิดวันนี้
เออ <laughs> มีแต่คนดูเอาไปลำกันเองอ่ะ มันไม่มีเว้ย เออปล่อยไปเถอะครับอย่าไปสนใจอย่าไปซีเรียสถ้าเขาเมื่อไหร่ที่เขาล่ำกันเองอ่ะอันนั้นอ่ะมึงมึงเอาดิมึงไปเต็มบบอ่ะอะถ้าวันไหนเขาเถียงกันเองอ่ะ
ยืนทอล์กกันนะคนดูบอกยืนทอล์กกันอะ
เออ แต่เขายังไม่ทันทะเลาะกันเลยไอ้เหี้ยมันไม่มีอะไรเลยเนี่ย
วันนี้บ้างพี่บงพี่บ๊อบพี่ละ
คิดถึงก็คิดถึงเขาก็ทักไปคุยกับเขามาอยู่บอกอะ
อือหือ ไอ้เหี้ยนี่คือตั้งแต่พอไปอยู่อะไรอย่างนี้คือมึงฟังเสียงนะ
คิดถึงก็คิดถึงเขา
เหมือนเป็นพวกแบบทำพวกแบบ ลัทธิทำเสียงอ้อนน้ำเงียนอ่ะมึงฟังนะ
คิดถึงก็คิดถึงเขาก็ทักไปคุยกับเขามาอยู่บอกอะ
คิดถึง คิดถึงหา คืออะไรอ่ะ เสียงเสียวอ่ะ อ้อนน้ำเงียนอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
เมื่อบอสและบ๊อบบี้ปั่นคนใน
เฮ้ย
มันเพิ่งตื่นเปล่า
แก๊ง
ใช่เหรอกูเห็นปกติมันก็ทำ
มันมีปืนไหมรายการนี้
รูปยัง
มึงขำรูปใช่ไหม
รูปอย่างอ้วนเลยว่ะ
ดึกดำดื๋ยโดเนทมาสิบบาท
ครับดึกดำดื่มว่าไงครับ ครับ
พี่บ๊อบครับ
ครับ
ไอคิระทำผู้หญิงร้องไห้เมื่อวานนี้
ฮะ จริงเหรอ
ไอสัตว์สคิระหน้าตัวเมีย
ไอ้แล้วมึงทำผู้หญิงร้องไห้เหรอ
ไม่ได้ร้องกูถามละ ไอเจมันพูดไปเรื่อย
โอ้โหบาบูบาบูถามว่าเรื่องปกติหรือเปล่า
ไอเจมันพูดไปเรื่อย
นักกวี lk โดเนทมาสิบบาท
เฮ้ยนักกวีโอเค โดนเนทมาสิบบาท
วันนี้ไม่เอาแล้วนะครับ
สิบบาทอะไรเงี้ย ครับ
รายการฝอยในเล้าผมไม่อยากผมหมูสองตัวมานั่งฝอยนั่งฝอยขนาดนี้ เดี๋ยวผมจับไปทำหมูฝอยเลย
โอเคครับโอเคครับไม่มีฝอยแบบแบบวันนั้นแน่นอนครับวันที่อะไร วันที่อะไรประสาทแดกอะครับไม่มีแน่
นอนมาเต็มแล้วเพื่อนวันนี้
แล้วผมจะไปทีมไหนได้บ้างเนี่ย
ไม่มีแล้วบอกคนดูดู
เฮ้ยเขาหาทีมลงอยู่เว้ยออสตาลีน่า
รางวัลในตัวก็ม
อีลิกลีกคนนี้ปืนครบนะ
คมนะเก่งนะไอ้หม่ำอะ ใช่ป่าวะ
<laughs>
ใช่บอกเขาคือหม่ำปะ
อีลิกคือลุงหม่ำเหรอเขาเรียกกันลุงกูเรียกเรียกอะไรวะ
ชื่อจริงเขาอายุเท่าไหร่วะ
สามสิบสองแล้ว
ฮะ ใช่เหรอ
มึงไปเรียกเขาไอ้หม่ำอ่ะบ๊อบ
เรื่องจริงปะเนี่ย
เรื่องจริงดิ
โทษโทษครับเฮีย <laughs> กูไม่รู้กูนึกว่าเขาอายุแบบเออยี่สิบต้นๆอะไรอย่างงี้ สามสิบกว่าแล้วเหรอ
ใช่ก็ก็เขาเรียกกันลุงหม่ำอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยจับไอเวทแล้วว่ะเฮ้ยหลังนี้จับไอเวทเลยว่ะ
แต่คนนี้ไอ้มาร์คชอบนะ
เฮ้ยโดนโดนจับเว้ยเออมันต้องอย่างนี้ดิ ต้องมีการแก้เกมไม่เห็นดิเออเนี่ยต้องจับไอเวท
เก่งอะไอเวทอะ
อ๋อยี่สิบหกบ๊อบ
อ๋อก็ไอหม่ำดิถูกแล้วนี่เป็นไรอะ
<laughs>
<laughs> ไอเหี้ยก็ถูกแล้วนี่ น้องกูแถวบ้านกูเองอะหม่ำอะ เฮ้ยอันนี้คืออะไรเอ้ยอะไรเอ้ยโดเนทมา ยี่สิบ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 
อ้วนบ๊อบ
ครับ
อ้วนช็อกโกแลต donate มาสิบบาท
โอ้
วันนี้พี่กินขี้หรือยังครับ
ยังครับไม่ได้กินครับขี้อ่ะ <laughs> อันนี้กู <laughs> อันนี้อย่างหายกูเห็นใน story บอลละ
รออะไร
เปลี่ยนรูปโปรทำไมมึงไม่รักกูแล้วหรอ อีกครึ่งชั่วโมง ทักมาอีกเปลี่ยนโปรไฟล์ทำไมเหงาหรือ ถามว่าเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ทำไม หมดรักกูแล้วหรอ
ข้อความแจ้งเตือนระดับชาติโทรศัพท์แจ้งเตือนคอ
เอออันนั้นแหละมึงไม่ไม่ไม่ได้ยินเลยเหรอ
ไม่กูดูในไอจีกูไม่ได้มี
อ๋อแสดงเขาทดลองแค่บางจังหวัด
เกตแม่มึงดูไอจีบาสป่ะมึงดูไอจีบาสป่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่ดูปล่อยแม่งเหอะไอ้เนี่ยไม่ไหวแล้ว
โคตรหนึบอ่ะนะติดหนึบอ่ะ
มึงมึงลองลากมาคุยดิเผื่อมันทำเสียงอันนี้ใส่มึงด้วยอ่ะมึงลองดูนะ ลองเลย
นักจิตวิทยาเฉลยแบบจุกๆทำไมโต
ลากมึงลองเรียกมันนะกูดึงลงมา ลากโปงมันดิโปงมันดิโปงมันดิ ละ
บอกแล้ว
โน่ต้องพูดห่างๆบนเวทีที่แท้เป็นโรคหลงตัวเองคือพูดตรงๆนะหลายคนดูคอนเสิร์ตโตโน่แล้วรู้สึกงงมากอยู่ดีๆก็พูดถึงคนบ้าที่ว่ายน้ำข้ามโขงขอเสียงให้คนรักเก่าพูดแบบวกๆวนๆเหมือนจะสารภาพแต่ไม่กล้าพูด
โอ้โห ไอ้สัตว์ กูขอไม่ดูดีกว่า เฮ้ยไม่มีคลิปใหม่เลยเหรอ
ตรงๆว่าผมทำอะไรไว้นักจิตวิทยาออกมาอธิบายเลยว่าพฤติกรรมแบบนี้
เฮ้ย เออ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะละ
เฮ้ยบ๊อบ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  บ๊อบ
ว่าไง
เปลี่ยนเปลี่ยนหน่อยเพื่อน บ๊อบเปลี่ยนหน่อยเพื่อนบ๊อบเพื่อนบ๊อบเพื่อน
เปลี่ยนแล้ว
บ๊อบเพื่อนเปลี่ยนเพื่อนเปลี่ยนเพื่อนอายเขาเพื่อน
สวย
บอกคุยตายตาย
เชี่ย ไอพัดก็เก่งนะ
เก่ง
พัดก็เก่ง ที่ไหนมี เจ เค ที่นั่นย่อมมีติ่งไอฟามาดินโอ้โห พอเหอะพอเหอะครับ เลิกเถียงกันเถอะกูเก่งสุดจบไหม
มาลำไปบ๊อบหน่อย
เออ
มาลำไปบ๊อบหน่อย
มาลำกูทีอ่ะไอเวทไอฟ้าอ่อนกว่ากูทั้งสองตัว
เรื่องเปรียบเทียบฝีมือกันหน่อยกูเก่งสุด
ไอเวทไอฟ้า อ่อนกว่ากูทั้งสองตัวเลยฮะจบไหมกูเนี่ยของจริงโนหนึ่งการ FiveM ไอ้เหี้ย
ลั่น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 บ๊อบ ไม่พูดเยอะ
ไม่ต้องเถียงกันหรอกเลิกเถียงกันได้ละประสาทแดกมึงเอาเวลาไปทำมาหาแดกดีกว่าไอ้เหี้ยมานั่งเถียงกัน คิดคำมาด่าไอ้นั่นทีคิดคำมาด่าไอ้นี่จริงกูเนี่ยของจริงสุดละ
สวยบ๊อบ
หนึ่งหนึ่งกูได้ทุกตัว
สวยบ๊อบแต่ถ้าทักมากูไม่ว่างนะ
ทักมากู stream กูทำงาน
ติดงาน <laughs> หนึ่งหนึ่งก็กูได้ทุกตัวมึงทักมากู stream เลยแหละกูขึ้นตอนนั้นเลยแหละ
กูติดงานบ้างละกูทำนู่นทำนี่ทำหลังบ้านทำนั่นทำนั่นหมดอะ <laughs> กูไม่สนหรอก
ป้าน้ำท่วมเหรอวะหรือไงรถทำไมติดกัน
ไม่ใช่นี่เขา ไปรับลูกกลับบ้านเนี่ย
บ๊อบดูอะไรอ่ะค้างนาน
มีปืนไหมรายการนี้
ไปชวนเขามาที่ร้านเนี่ยไปไอ้หม่ำอ่ะ หม่ำน้องเลิฟอ่ะ เออมึงจะเอาเออเอาเก่งเก่งกันหมดทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้กูทำประกาศนียบัตรให้นะใบเกียรติบัตรอ่ะมอบให้ทุกคนเลยในอันดับต้นๆของวงการไม้อ่ะ เขียนว่าเปอร์เซ็นต์การความเก่งเท่ากันทุกคนจบไม่ต้องเถียง
จะได้เลิกลำเหรอ
เออ โอ้โหยัดแม่อะไรอ่ะ กูขอบล็อกนะไอ้เฮียเนี่ยไอ้สัตว์ กูเพิ่งแดกข้าวอิ่มๆไอ้เฮียนี่แท็กขี้มาหาพ่อมึงอ่ะ
มึงด่ามันดิ
เฮีย
มึงบล็อกมันไปดิ
กูบล็อกแล้วไอ้สัตว์
เฮียจะไปแดกข้าวไม่ได้อยากกินเลยว่ะ
เมื่อลุงเอ
User joined your channel.
ไม่รู้ความฮาจึงบังเกิด
พี่เปาผีมาพี่เปา
เราลองนั่งเล่น ไอ พี โอ กันมั้งไหม
จะเล่นเหรอ
พังโดเนตมาสี่สิบบาท วันนี้กูแพ้วัวชนอีกแล้วเมื่อวานก็แพ้ห้าพอต้องเช็คชื่อไอระอีกร้อยหนึ่งวันนี้อีกสี่พอเอาไปสี่สิบพอวัน
โอ้โหอะไรวะเฮีย ก็เอาตังค์ที่แพ้วัวมาแบ่งก่อนดิวันหลังอ่ะ ก่อนไปเล่นอ่ะ
เพื่อทำให้คนที่เฉยชากลับมามีชีวิตชีวา
เฮ้ยดูดูบอลเล่นไฟใหญ่
ว่าแกสนุกจัดเลยบอมฟังเสียง
อ่ะโดนยิงบอกไต เฮ้ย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  แลดูชอบอ่ะนะ
จะชอบจัดเลย
นักกวี lk โดเนตมา สิบ บาท
ครับ
รับสอนว่าน้ำติ่งน้ำแตกนะครับ เห็นจมอยู่แต่กับอดีตยึดติดจังเลย บิดาเอ็งเป็นตุ๊กแกเหรอ ศาสตร์สมัยนี้ฟอสฟามาก็เว้ย
แปลว่าอะไรวะเนี่ย
เอ้ยแต่ไม้ลั่นจัดเลยว่ะ
ทีมอะไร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 
ฟอคาร์บอนพ่อมึงอะ
ทีมอะไรทีมอะไร ทีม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  ยัดเลยยัดเลย ไปหนึ่ง
เย็ด ไอ้เชี่ย เออสเตฟาเวสอะไรอ่ะพอสอนนี่ชักนมเว้ยศาสตร์
ไปรำดิ ไปรำดิ
แล้วตัวนี้ไม่สนโลกด้วย
โดนกันโดนกระสวนก็มาอีกแล้ว
ตัวนี้ไม่สนไม่สนอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ยิงชอบ
ตายสองตาย
โอ้
เลยตัวเนี้ย
สามตายสี่เพื่อนตายด้วย
ตีเสร็จภาคต่อรุ่นเนี้ย
ไปหนึ่ง
ดูดิดูดิ ก็แบบเวลาเล่นไม่เงียบอ่ะก็นั่งพูดให้มีให้สนุกด้วยทั้งฮาทั้งเก่ง
เออ
ตายหนึ่ง
โอ้ยตายอีกหนึ่งอ่ะ
ตายตายไม่ตายก็ไม่
ตายหนึ่ง
ตายอีกหนึ่งเนี่ย
ว่ากันใครใครล้มก็ตายหมดอ่ะ
วู้ มีวู้ด้วยนะ
ลาดิน้องชาย
ดูดิ
โหนะเนี่ย
ดูดิ
ตายหนึ่งเกิดเหรอ
โอ้ยดูดิ เกิดเหรอเกิดเหรอ
เกิดมาทำไมตายหนึ่ง
นี่ เกิดมาทำไมนี่
ตายอีก
นี่ วู้ วู้
แวดนี่ เอ้ย
นี่มีอื้ออื้อ
เอ้ย เอ้ยตา
อื้อนี่
ยอีกหนึ่ง
นี่เก่งจริงกับผ่านคนนี้ให้ได้ครับ ไอไอฟ้าไอฟองไอไออะไรทั้งหลายอ่ะ เก่งจริงผ่านคนนี้ให้ได้ก่อนพวกมึงอ่ะ